สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำครับทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลช่อง 10 ครับเช้าๆแบบนี้เราพบกันเพื่อนำเรื่องราวของธรรมะเพื่อนำเรื่องราวของวิถีวัฒนธรรมที่แตกต่างในสังคมพหุวัฒนธรรมมาสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ วิถีธรรมวิถีไทยนั้นเราจะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในสังคม และช่วงนี้จะเป็นเรื่องราวของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
พี่น้องมุสลิมไทยนั้นอาจจะมีความหนาแน่นทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีการอาศัยอยู่ในจังหวัดต่างๆ ตามที่เราได้นำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูถึงวิถีพี่น้องมุสลิมไทยที่จังหวัดเชียงราย ในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ ชาวชุมชนมุสลิมกกทงเป็นมุสลิมที่อพยพมาจากปากีสถาน อพยพมาจากทางลาว และเข้ามาอาศัยที่อำเภอเชียงของ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงราย ซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบ สลับกับเทือกเขา มีพื้นที่ด้านตะวันออกบางส่วนติดกับแม่น้ำโขง โดยมุสลิมกลุ่มนี้จะอาศัยกันอยู่เป็นกลุ่ม เข้ามาทำอาชีพค้าขาย หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่อำเภอเชียงของ ก็ได้อพยพเข้ามาอยู่ในอำเภอเมืองของเชียงราย ซึ่งบริเวณนี้จะประกอบไปด้วยพี่น้องชาวคริสต์ ชาวจีน และพี่น้องชาวพุทธ ดังนั้นการอยู่รวมกันในบริเวณนี้จึงเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่น่าสนใจ
เดิมทีก็มาจากปากีครับ มาทางเรา แล้วก็ มาอยู่เชียงของเลยครับไม่ได้ไปไหน อยู่เชียงของแล้วก็ ค้าขายก็พอไปได้พวกเราใครมาก็มาแวะอยู่นั่นหมดหลายๆบ้านนะก็มาอยู่ฮั่นก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนดี ก็ ตอนหลังมาก็ไฟไหม้ที่บ้านนะไหม้หมด ไหม้หมดพวกเราอยู่เป็นแถวนะเป็นเดี๋ยวก็บ้านก็มันก็เหมือนห้องแถวบ้านไม่ดี เขาจะทำไม่ดีก็ไม่มีตอนนั้นก็จนกันนะฮะจนกันหนีมาอยู่ในสักระยะหนึ่ง ดาก็มาเที่ยวที่เชียงรายเนี่ยพ่อนะ มาเที่ยวเชียงรายก็ มีพรรคพวกผมบอกว่ามาอยู่เนี่ย ไม่ต้องไปเชียงของ พากันกลับนู่นมาเลย ทุกคนก็จะเหลือไม่กี่คนนะฮะ ไม่เหลือไม่คนดาผมก็มาอยู่ที่ เนี่ยในเมืองอะฮะ ที่ในเมือง ที่หน้าไม่ยึดอะ ตอนนั้นอยู่ในเมืองเช่าอยู่เช่าพวกจีนห่อนะ ไปอยู่ยามด้วยยามลงสี ยามลงสี อยู่เป็นเดือนนะเดือนหนึ่ง20 บาทครับ เดือนหนึ่ง20 บาทอยู่ยาม แล้วก็พวกเอาลูกๆก็ ทำสวนนะ ทำไร่ทำสวนแถวนี้นี่ที่ว่าเนี่ย ที่เราเอาไปเนี่ยนะ พวกเราทำกันมีหลายคนครับแถวนั้น ก็ทำกัน ก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ ทำสวนทำไร่ พริกข้าวโพดมะเขืออะไรทุกอย่างกระลำกระเลิมไปขายตลาดครับต้องเอาไม้ขนาดนี้ ผ่าเป็นเล็กๆแล้วก็จุดไฟ ไปอ่ะงั้นไปไม่ได้มันมืด ถนนก็ไม่ดีครับแถวนี้ ถนนก็ไม่ดีแถวนี้ก็ไม่มีอะไรนี่มีแต่พวก เลี้ยงทำมาทำไอทำสวนนะนาก็ทำไม่ได้ พวกเราก็ผมเกิดนี่นะเกิดในเนี่ยแต่พี่ชาย พี่ชายพี่สาว 3-4 คนออกตัวเชียงของครับผมจะบอกความเป็นไปของสุเราเนี่ยมาที่นี้เราไม่มีที่จะอ่านแล้วเราหนีมาเนี่ย ไม่ได้อะไรมาเลย พอเรามาตั้งมีไม้ที่เขาให้มา ที่สุเราเก่าให้มาเราก็เอามาทำสุเราของเรานั่นนะ เล็กๆยังไม่ได้สร้างนี้ ที่ก็ยังไม่ได้เลย ตอนหลังก็อยู่กันไปอยู่กันมาก็ พวกเรา ก็ให้ คุยกันพี่น้องคุยกันบอกว่าที่นี้ที่ดานะ ตาเขาหาไว้เราก็พออยู่พอกินแล้วเดี๋ยวนี้ เราก็คุยกัน ทุกคนฮะยกให้7 ไร่กว่า พวกชาวพุทธเขาก็ไปไปมาไม่มีปัญหา ไม่ได้ทะเลาะไม่มีครับ ก็ ซิกอินดู ไอ้ฟาร์มเพิ่มเขาก็ มีมานะมหา ศาสนาเรื่องที่ว่าจะมา ทะเลาะเบาะแว้งไม่มีครับ ไม่มีเลย เขาก็มาหาเราอะ เราก็มาหาเขามีตาย มีงานอะไรเขาก็มาเราก็ไป ไม่มีปัญหา ดีมากเลยครับดีมากชุดนี้มันก็ไม่ใช่เหมือนกันพวกบางประเทศก็อีกอย่างหนึ่งนุ่งก็นุ่งอยู่แต่ตัดไม่เหมือนกัน อันนั้นก็ต้องดูออกเลยครับ อันนี้บังลาเทศไม่ใช่พวกเราไม่ใช่ประธาน แต่ว่าท่านประธานแล้วก็ชุดจะมีอย่างเนี้ย ก็ต้องยินดีต้อนรับอะฮะ ก็ถ้า พวกท่านไปไปมามา ก็มาหากันคุยกันอะไรกันไม่ต้องกลัวครับผมยินดีต้อนรับ พวกเราต้อนรับได้เสมอ
และนี่คืออัตลักษณ์ของมุสลิมเชื้อสายปาทานที่สืบสานวัฒนธรรมมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งเดินทางมาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยเมื่อ100 กว่าปีก่อน โดยปัจจุบันมีคนมุสลิมปาทานอยู่เกือบทุกจังหวัดทั่วประเทศ นอกจากรูปร่างหน้าตาอันโดดเด่นคล้ายคนต่างชาติแล้ว สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของมุสลิมเชื้อสายปาทาน นั่นก็คือความมีน้ำใจ มีความจริงใจและช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ท่านผู้ชมครับ นี่ก็เข้าสู่ช่วงรอมฎอนอันประเสริฐแล้วของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกนะครับที่จะต้องทำการถือศีลอด เพราะฉะนั้นในเดือนถือศีลอด การพูดที่ดีนั้นเป็นความจำเป็นและเป็นสิ่งสำคัญของพี่น้องมุสลิมทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในเดือนถือศีลอด หรือนอกศีลอดก็ตาม เรื่องเหล่านี้อิสลามนั้นสอนไว้อย่างไร เราจะไปพูดคุยกันนะครับในช่วงของวิถีสนทนาครับ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งออกอากาศให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับชมเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 9 นาฬิกานะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยฟตอนีครับที่จะร่วมพูดคุยกับเราท่านดร.อิสมาแอลลุตฟี จะปากียาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์มาชาอัลลอฮ์
อาจารย์ครับเรื่องการพูดการจาในรอมฎอนเองหรือนอกรอมฎอนเพราะบางทีเนี่ยเขาบอกว่าการที่คนเอาไม้มาตีหรือว่าโดนทำร้ายอะไรเนี่ยมันยังไม่เจ็บเท่าคนที่พูดแล้วมันแทงเข้าไปในหัวใจมันทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นตราบาปเขาทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อิสลามสอนว่ายังไงครับในเรื่องของการคำพูดที่ดีนะครับอาจารย์ครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลซี وفقنا لهذا العمل الصالح اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد เดือนรอมฎอนเป็นเดือนประเสริฐยิ่ง สำหรับผู้ที่ เข้าใจ ฮะกีกะตุรอมฎอนนะฮะ
ครับ อืม
เราก็ เกี่ยวข้องกับ การ
ครับ
ฝึกตัว ในเดือนรอมฎอน ในกรอบของการ อดกลั้นอดทน
อืม
นะฮะศีลอดอะไรเหล่านี้
ครับ
น่าจะมาฟังอายัดหนึ่ง
อ๋อครับอัลลอฮ์ฮะ
จากอัลกุรอานที่สั่งให้พวกเรา
ครับ
ใช้วาจาที่ดีที่สุด
อืมครับผม
นะฮะ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมผมจะอ่านมาเดือนรอมฎอนเป็นเดือนรอมฎอนเลย
อืม ครับได้ฮะอัลลอฮ์ว่าไงครับ ครับอัลฮัมดุลิลลาห์
อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะกุลลิอิบาด
อืม อืม
ี ยะกูลุลลตีฮิยะอัห์ซัน
อืม
อินนัชชัยฏอนยันซะกุบัยนะฮุมอินนัชชัยฏอนกานะลิลอินซานิอะดูวันมุบีนา
อืม อืม
ซูเราะตุลอิสราอายะ
ครับ
53นะฮะ
อัลลอฮ์บอกว่าไงครับ
อัลลอฮ์บอกว่า จงประกาศโอมุฮัมมัด
ครับ
กับบ่าวของฉัน
อืม
จงกล่าวให้บ่าวของฉันทราบ
อืม
ว่า
ครับ
จงยะกูลุลลตีฮิอัห์ซันจง
อยาก อืม
พูด
พูดอืม
กล่าวออกมากูลนี่คือกล่าวออกมา
อืมอืม
อัลลตีฮิอัห์ซัน วิธี
อืม
โดยมารยาทและก็เนื้อหาที่ดีที่สุด
อืม ครับผมโอ
อัห์ซันนี่คือ
้ ครับ
ในภาษาอาหรับนี่คือ
ฮะ
ดีที่สุด
ดีที่สุดแล้วนี่อัลลอฮ์บอกไว้นะครับนี่อัลลอฮ์ครับ
คำอัลลอฮ์บอก ดีที่สุดโดยเนื้อหาดี
อืม
วาจาที่ด
ครับครับอืม
ี ภาษาที่ด
ครับผมครับครับ
ี นะนี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์
อืม อืม ครับ
ผ่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อ๋อ
วะกุลจงกล่าวมุฮัมมัด
อืม
ลิอิบาดีกับบ่าวของฉัน
อืม
นะบรรดาบ่าวต่างๆของ
อืม
ทั้งหลายของฉันยะกูลุจงพวกเขากล่าวออกมาอัลลตีสิ่งที่ฮิยะอัฮซันดีที่สุด
อืม อืม ครับ อืม
เพราะอะไรครับ
ครับอา
อินนัชชัยฏอนะยันซะกุบัยนะฮุม
อืม
นี่คือเคล็ดลับของคำพูดที่ไม่ดี
อา
แท้จริงชัยฏอนคือทำให้
ครับ
รุกสร้างความอะไรเขาเกลียดชังระวังกัน
อืมอืม อืมครับครับ
นะเกลียดชังระวังกัน
เออๆ Hate speech ที่เขาเรียกกันอา พูดแต่
อินนัชชัยฏอนแท้จริงชัยฏอนนี่กานะลิลอินซานี แท้จริงก็
อืม
เป็นอาดูวะมุบีนาเป็นศัตรูที่ชัดแจ้งของมนุษย์บรรดามนุษย์
อืม อืม
มันเกี่ยวพันกับชัยฏอน
ครับโอ้อาจารย์ครับ
นี่ครับสิ่งที่ผมอยากจะ
อืม ครับอือฮึ
นำอายะตรงนี้ ในเดือนรอมฎอนแบบนี้
ครับ
ขอให้พวกเรา ศรัทธาต่ออายะนี้ในการใช้คำพูด
อืมอืม อืมครับ
ยะกูลุลละตีฮิอัฮซัน
อืม
ไม่มีจะอัฮซันกว่าอันนี้และก็พูดออกมา
เออ อ๋อครับผม
นะเลือกภาษา
อืม
ใช้กิริยามารยาท
ที่ดีอืม
เนื้อหา สองสามอย่างนี้ต้องเอาเป็นเลิศหมดเลย
อืม
อัฮซันนี่ภาษาอาหรับนี่สุดยอด
ครับ เหรอครับครับอืม
ครับ นี่เลยก็พอถึงระดับเราพูดที่ดี
ครับ
ถือว่าเป็นคำพูดที่อัลลอฮ์ส่งเสริมมากๆนี่ในอายะนี้แล้วก็มีอายะอีกต้นหนึ่ง
ครับ ครับว่า
อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะมันอัฮซะนุกอลัมมิมมันดะอาอิลัล
สนุกอืม เราเลย
ลอฮิวะอามิละศอลิฮันวะกาละอินนะนีมินัลมุสลิมีน
อืมอัลเลาะห์ว่ายังไงครับ
วะมันอัฮซะนุนี่คืออัลลอฮ์
อืม อืม
สรรเสริญว่าอัลลอฮ์ยกย่องว่ามันอัฮซะนุโอ้
อืม อืม
ดีที่สุดไม่มีจะดีกว่า
อา ครับอืม
นะกอลันคำพูดที่ออกจากคนที่
เออ อะฮะ
ดะอาอิลัลลอฮ์
อะฮะ
ดึงคนดะวะคนกับอัลลอฮ์
อืมดะวะอืมครับ
การที่เราจะดะวะคนนี่ต้องพูดกับผู้ที่ดี
ใช่
ถ้าไปดะวะไปด่าเขาดะวะอะไรยังไง
เออใช่ๆ <chuckles> ไปโจมตีเขาไม่ได้ครับ
<laughs> ดะวะนี่คือนะ เราต้องมีแรงก่อน
อืม
คำพูดที่ดีต้องออกจากคนที่มีแรง
ครับ
แรงอะไรครับ
อืม
อดกลั้นก่อน
เออ
ถึงจะออกคำพูดที่ดี
เออ
ถ้าไปปล่อยให้ชัยฏอนนำมันก็ไม่
ใช่ มาไม่เดี๋ยวพอโดนยั่วหน่อยเอาแล้ว
แรง มันยุเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ครับๆๆอืม
นี่ ผมอยากให้
ครับ
พวกเราเข้าใจเรื่องที่ไม่ยากแต่ว่าบางทีก็
อืม
เอาไม่อยู่เพราะอินนัชชัยฏอนะ
เอาไม่อยู่ใช่ เออ
ยันซะกุบัยนะฮุม
อืม
ยันซะ
อืมอืมอืมยุยง
ยุยงตลอดบัยนะฮุมระหว่างพวกเขา
อืมอืม อืม อ๋อ
คือการที่เราพูดไม่ดีอย่าลืมทุกครั้งที่เราพูดไม่ดีแสดงว่าชัยฏอน
ครับ ชัยฏอนมาแล้วอืม
เป็นงานของชัยฏอนละ
ครับ อา
ชัยฏอนเล่นงานแน่นอน
ครับ
ไม่ว่าจะใครก็ได้แต่ไม่ว่าการพูดที่ไม่ดีนะ
อืม ครับ
ซุบฮานัลลอฮ์
อืม
อัลลอฮ์มาควบกับชัยฏอนทันที
อาครับผม
มันว่า พูดให้ดีที่สุดนะแม้นั้นชัยฏอนเล่นงาน
อืม อ๋อ
ในอายะเดียวกันว่ามันอัพซะนุกอลัมมิมมันดาอิลัลลอฮ์
ครับผมครับ อื ม ครับ
วะอามิลศอลิฮ์ดะวะห์ต้องอามัลศอลิฮ์ด้วย
ครับ
ไม่ใช่ เจ้านี่ดะวะห์แต่ว่าพอถึงอามัลศอลิฮ์ก็ไม่มี
อืม เออ
มันก็
ครับครับ
ดะวะห์มันไม่ค่อยได้ผล
ใช่ครับใช่มันผนวกมันประกอบกันหมดเลยนะอาจารย์
นะ ครับมันประกอบกันหมด
อืม
นะวะกอละอินนะนีมินัลมุสลิมีนเขาก็ยืนหยัดว่า
ครับ อืม ครับ
ฉันนี้เป็นส่วนหนึ่งของมุสลิมีน
ครับอืม
เราอยู่กับพวกมุสลิมีน
ครับ
ต้องอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นญะมาอะห์ไม่ใช่อยู่คนเดียว
อืม ครับ
ชัยฏอนอยู่กับคนเดียว นะชัยฏอนอยู่ชอบคนเดียว
อืม ครับ
นะต้องอยู่มุสลิมีนอยู่กับพวกเรา
อืม
หมด
ครับผมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฮะเราจะเห็นว่าที่เราต้องมีปัญหาที่ในกลุ่มชนทั้งหลายนะในกลุ่มสังคมที่มีปัญหากันนะฮะต้องทะเลาะกันก็เพราะคำพูดเนี่ยแหละบางทีโต้กันไปโต้กันมาแล้วต่างคนต่างไม่ยอมรับซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สำคัญอาจารย์บอกว่ามันเป็นงานของชัยฏอนนะฮะ
ครับ เดือนรอมฎอนชัยฏอน
ถูกล่าม <laughs> นะฮะ
อัลฮัมดุลิลลาห์
ครับอัลฮัมดุลิลละห์เพราะฉะนั้น
แล้วก็
นะฮะ
เป็นเดือนที่ดีสำหรับเราจะฝึกเราจะฝึกตัวเพราะฉวยโอกาสที่ชัยฏอน
ครับผมครับครับ ช่วยโอกาสใช่ครับฮะฮะ
ไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่นะครับ
ครับครับฮะฮะกำลังนิ่งๆอยู่
นิ่งๆอยู่
นะ
ถูกตัดแขนตัดขากัน
ถูกท่านครับผมฮะครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับแม้แต่เรื่องคำพูดนะที่เราอาจจะมองข้ามแต่อาจารย์กำลังจะบอกว่าอาจารย์ได้บอกกับเรานะครับว่านี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับประชาชาติเอาไว้เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าอัลลอฮ์บอกแล้วก็เราต้องฟัง
อายะ ครับ ครับ
นะและต้องปฏิบัติเพราะฉะนั้นคำพูดที่ดีนะครับนั่นเป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัตินั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับที่ชมผ่านรายการนะฮะรายการเราพยายามที่จะสร้างความเข้าใจนะครับในสังคม ผู้วัฒนธรรมเพราะการอยู่ร่วมกันนั้นคือเสน่ห์ของสังคมนั่นเองนะครับวันนี้ในช่วงของวิถีสนทนาเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านดร.อิสมาแอลลุตฟี จะปากียาเป็นอย่างสูงครับสลามอะลัยกุมครับ
ขอบคุณครับ สลามอะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ละกัลฮัม
และนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาท่านผู้ชมครับและสิ่งเหล่านี้คือการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันในสังคมพหุวัฒนธรรมครับนี่คือเสน่ห์ของสังคมที่จะนำสู่ความสุขร่วมกัน วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ใครที่มีความช่วยเหลือเผื่อแผ่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้น ไม่ใช่ว่าเขาจะมีความสบายใจและได้ผลบุญเท่านั้น แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ทรงเมตตากับเขาเหล่านั้นด้วยดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้เมตตาทั้งหลายนั้นพระองค์อัลลอฮ์จะทรงเมตตาพวกเขาเช่นนั้นพวกท่านจงเป็นผู้เมตตาแก่ผู้คนบนผืนแผ่นดินนี้เถิด เพราะผู้ซึ่งอยู่ในชั้นฟ้าจะเมตตาพวกท่าน บันทึกโดยอบูดาวูด